ตอนที่ 12 ทะเลรัก โอ้ยมีความสุข มีคนมาช่วยเลี้ยงลูกวนิสายกผักนึ่งนิ่มๆมาให้ลูกชาย โดยไม่ลืมสำรับกับข้าวง่ายๆมาให้น้องสาวสามีที่ช่วยเล่นกับหลาน ซึ่งทำให้เธอได้มีเวลาอาบน้ำแปรงฟันบ้าง ทั้งหมดนั่งอยู่ในคอกนวมอันใหญ่สำหรับกันไม่ให้เด็กเล็กออกมาเล่นซน เวลาผู้ใหญ่ต้องลุกขึ้นไปหยิบจับนั่นนี่ ตินตินกินผักแบบนี้ได้เหรอพี่สา มีฟันแค่2ซี่เล็กๆเองนะ ไม่ต้องปั่นก่อนเหรอ ได้สิ ไม่ต้องบดแล้ว ผักนึ่งแบบนี้นิ่มมาก เด็กเล็กไม่ได้ใช้ฟันหน้าเคี้ยวหรอก ใช้เหงือกบดเอา ให้ลองถือกินเองเป็น finger food เลอะเทอะหน่อย แต่สนุกเขาล่ะ อันตรามองพี่สะใภ้กางโต๊ะกินข้าวแบบพับได้ของเด็ก จับตินตินนั่งลง แล้ววางจานเด็กที่มีผักนึ่งหลากสี เจ้าตัวเล็กหยิบผักไปกำไว้แน่น ส่งเสียงอ้อแอ้ บางคำก็ฟังรู้เรื่อง หม่ำบ้าง มัมบ้าง แมะบ้าง ก็คงจะเรียกแม่ เห็นแล้วน่าเอ็นดู คิงยังไม่กลับ ควีนกินพร้อมหลานกับพี่เลยนะ กินแกงเขียวหวานกับไข่เจียวง่ายๆไปก่อน เลี้ยงลูกเล็กเนี่ย วันๆทำอะไรไม่ทันเลยอ่ะ นี่ขนาดทำไม่ทันยังได้เขียวหวานเป็นชาม อันตราเซล แค่หั่นผักใส่เนื้อสัตว์ แล้วก็ฉีกซองเทผงสำเร็จใส่น้ำต้ม ยากตรงไหน วนิสาเฉลยที่มาทำเอาขำทั้งน้องสามีและพี่สะใภ้ที่แท้ก็แม่บ้านสำเร็จรูป โอ้ยพี่สา น่าสงสาร ไม่สั่งเอาละคะ บางทีอาบน้ำไม่ทัน แต่งตัวไม่เรียบร้อย ตินตินกินนมแม่ไม่สะดวกออกไปรับ กลัวคนส่งมาถึงแล้วตกใจ จะให้แขวนไว้ที่รั้วก็สูงเกิน จะเปิดประตูทิ้งไว้ก็ไม่กล้าอีก ถ้าพี่สั่งพวกอาหารเดลิเวอรี่ก็วันที่แม่บ้านประจำสัปดาห์ก็มาทำความสะอาดนั่นแหละ อย่างน้อยก็ยังให้เขาคอยรับอาหารแทนพี่ได้ พี่สะใภ้ควีนเรื่องเยอะจะตาย พูดว่าตัวเองเขาให้ ตั้งแต่เป็นแม่คนก็พูดได้ทั้งวันไม่มีเหนื่อย นั่งกินตรงนี้นะ ตั้งแต่มีตินตินพี่เลิกใช้โต๊ะกินข้าวเลย ถ้าคิงไม่อยู่ก็ละเลงกันสองคนแม่ลูกตรงเนี้ย ค่อยเช็ดทีเดียว มัมมัมโอ้โอ้มัมลูก ไม่มีใครสนใจหนูใช่ไหม แม่โมคุยกับอาควีนเนาะ เด็กน้อยส่งเสียงตอบเหมือนฟังรู้เรื่อง พี่คิงกลับดึกเหรอคะ นี่6 โมงเย็นแล้วยังไม่เห็นหน้า เมื่อก่อนตอนสมัยเธอเรียน5 โมงพี่ชายก็ถึงมหาวิทยาลัยแล้ว ก็ดึกบ้างเป็นบางวัน ตั้งแต่เปลี่ยนทีมคนทำงาน ดูเหมือนคิงจะทำงานหนักขึ้น แต่ก็เป็นปีแล้วนะ ป่านนี้คงชินแล้วล่ะ ได้แต่พยักหน้าเพราะเธอก็ชิน ชีวิตต้องเดินต่อจะให้นั่งทนทุกข์ไม่ยอมรับในโชคชะตาก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์ แล้วควีนได้หยุดงานกี่วัน คุณทียอมให้มาเหรอ เธอรู้แจ้งตั้งแต่หลังงานรับปริญญา อารันเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าน้องสาวคบกับเจ้านายที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ต้องดูว่าคุณทีจะหยุดร้านกี่วัน อาการแปลกไปของอันตราทำให้วนิสาเดาไปว่าทั้งคู่คงมีปากเสียง คู่รักก็แบบนี้แหละ ทะเลาะกันทีก็กลับบ้านที ตอนที่แต่งงานกับอารันใหม่ๆเธอก็เป็นจนถูกแม่ดุเรื่องเอาแต่ใจนั่นแหละถึงได้รู้จักอดทนมากขึ้น พอรู้ว่าผู้ชายที่อันตราไปอยู่ด้วยเป็นใคร อินทัศก็เอาแต่นั่งดื่มอยู่ในร้านเหล้าที่สมัยก่อนเขาไปนั่งเป็นประจำอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยที่เรียนจบมาพร้อมกับอันตราและพิมพา <laughs> หลานชายคนเดียวของเศรษฐินีปากช่อง ร่ำรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายร้อยล้าน แล้วคนธรรมดาที่มีพ่อรวยแต่ตัวไม่รวยอย่างเขาจะเอาอะไรไปแข่ง อาม แกมาอยู่นี่เอง พี่เอมโทรมาบอกว่าแกหายออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวาน ฉันโทรหาก็ไม่รับ เป็นห่วงนะเว้ย พิมพาถอนใจยาว กว่าจะหาชายหนุ่มเจอเธอแทบหมดแรง กินที่บ้านโดนพ่อด่า พี่เอมกับแกก็กระต่ายตื่นตูม แล้วเมื่อคืนแกไปนอนที่ไหน โรงแรมแถวนี้แหละ เมามาก ขับไม่ไหว อาม แกทำใจเหอะ ถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอก เห็นตาโหลๆของอินทัศน์แล้วอดพูดไม่ได้จริงๆรู้ด้วยเหรอ รู้แล้วทำไมไม่บอก เงียบปิดไว้ เห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอหรือไง อินทัศน์กระแทกแก้วเหล้าลงบนโต๊ะ ฉันก็เพิ่งรู้ตอนงานรับปริญญาก่อนแกกลับมาไม่กี่เดือน แต่ดูท่าคงอยู่ด้วยกันนานละ ควีนทำงานที่ร้านนั้นก่อนเรียนจบซะอีก ทำไมเขาจะคิดไม่ได้ ก็อิงทานเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่โรงแรมนั่น แกเชื่อเหรอ ว่าควีนจะชอบผู้ชายแบบนั้น ฉันไม่รู้หรอก เห็นแค่ว่าเขาหวงมันมาก มันไม่บ่นฉันเป็นแค่เพื่อนก็ได้แต่เอาใจช่วยฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ไม่เชื่อ ไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มต้นจากความรัก อินทัศน์กระดกเหล้าเข้าปากต่อ เฮ้ยกระดกเอากระดกเอาเดี๋ยวก็เมาเป็นหมาขับรถกลับบ้านไม่ไหวอีกหรอก ก็เป็นหน้าที่เพื่อนอย่างแกไง อินทัศน์ชี้หน้า เขายังเคืองที่พิมพาไม่บอก ถ้าเขารู้เร็วกว่านี้อาจจะทำอะไรทัน เป็นครั้งแรกที่ธีรดลมาถึงหน้าบ้าน หลายวันที่เขาไม่ได้ติดต่อมาเพราะมัวแต่ยุ่งกับการดูแลย่า ก็ย่าบุษบาเล่นจะขอนอนเฝ้าที่ร้านเพราะเจอของใช้รวมถึงชุดเสื้อผ้าผู้หญิง ต้องกล่อมกันอยู่นานกว่าจะยอมกลับ แถมเขายังต้องตามไปส่งเพื่อให้สบายใจว่าย่ากลับบ้านจริงไม่ใช่มาแอบดูหน้าผู้หญิงที่เขาหวงนักหนา อรันเดินออกไปรับขณะที่น้องสาวนั่งเล่นกับหลานเหมือนไม่รับรู้การมาถึงของธีรดล เชิญครับคุณที ควีนเล่นกับตินตินอยู่ ไม่รู้คุณจะมาเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ต้อนรับเลย ไม่ต้องยุ่งยาก รับควีนแล้วผมรีบกลับมีธุระต่อ ควีน อรันเดินนำแขกเข้าบ้าน ค่ะพี่คิง นี่แน่จีพุงเลยจีจี <laughs> ใครงับแขนอาควีนต้องถูกจีพุง เด็กน้อยคันเหงือกแต่มีฟันขึ้นแล้วก็ทำเอาเจ็บอยู่บ้างจะกระจี้นิดๆให้หัวเราะอ้าปากกว้าง อันตราหยิบผ้าอ้อมขึ้นเช็ดน้ำลาย สอดมือเข้าใต้แขนชูตินตินขึ้นสูง ดิ้นใหญ่เลย ชอบให้อาควีนยกไว้แบบนี้เหรอ แอบหนักนะเราอะ คุณอาสาวเอาหลานชายลงมาหอมฟอดซ้ายขวาไปอีกหลายที ควีน พี่ชายเรียกน้องสาวอีกครั้งหลังจากที่ครั้งแรกเธอขานแต่ไม่สนใจหันมอง คะ คราวนี้ว่างหันหน้าไปทางพี่ชายแล้วก็ต้องชะงัก วางหลานชายลงบนตักยกมือไหว้ ธีรดลยิ้มให้แล้วเดินมานั่งยองลงด้านนอกคอกนวมของตินติน แอะแอะมัม หิวแล้วเหรอครับ ลุงไม่มีขนมติดมาเลยอะ ไว้คราวหน้านะ เพิ่งกินนมไปเอง พ่อว่าไม่น่าหิวมั้งอรันเข้ามาใกล้อีกคน คราวนี้สองแขนเล็กยืดสุดจะให้อรันอุ้มบ้าง เด็กน้อยจำพ่อได้คุ้นเคยต้องเล่นกันทุกวันก่อนเข้านอน ผมมารับ ไปเก็บของสิ ธีรดลบอกความต้องการของตัวเองทันทีที่อรันอุ้มลูกชายออกไป แต่ควีนขับรถมา ทิ้งกุญแจไว้ที่นี่พรุ่งนี้ผมจะให้คนมาขับกลับ ควีนไปกับผม ค่ะ อันที่จริงหญิงสาวมักว่าง่ายแบบนี้เสมอ เขาต้องการอะไรเธอก็มีแค่ค่ะ แต่เพราะวันนั้นเพราะไอ้นั่นเขาเลยหึงจนฟิวขาดหน้ามืดไปเยอะ เห็นอะไรก็ไม่พอใจไปหมด แค่รถออกจากซอยบ้านทิศทางก็เปลี่ยน อันตราหันมองหน้าคนบังคับรถ ผมจะพาไปพักผ่อน สูดลมทะเลกันหน่อยดีไหม แล้วร้านล่ะคะ ให้ไอเชนดู ไหวเหรอ ปกติคนทำงานก็แทบจะไม่พอ กลางเดือนคนไม่เยอะหรอก เขาเพิ่มเงินให้เชน ฝากร้านไว้ตั้งแต่ที่ไปส่งย่า เชนก็ทำได้ดี งานไม่มีปัญหา อาจเพราะคนไม่เยอะมากเหมือนช่วงต้นเดือน ธีรดลเลือกทะเลใกล้ๆ ขับรถมาแค่ชั่วโมงกว่าๆ ก็ถึงโรงแรมที่จองไว้ เป็นห้องพรีเมียมชั้นบน มองเห็นวิวทะเล ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือเขาเตรียมเสื้อผ้าของเธอมาด้วย ตอนแรกยังคิดว่าไม่กี่คืนใช้ของที่ถือติดมือมาบ้านพี่ชายก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มาทะเลเสียนาน อันตรายืนริมหน้าต่าง มองสีของขอบฟ้ากับท้องน้ำที่แทบจะกลืนเป็นผืนเดียวกัน แค่เห็นก็สดชื่น กลิ่นเฉพาะตัวของน้ำทะเลทำให้อดใจไม่ไหวต้องสูดเข้าปอด คิดถึงจังครับ ธีรดลเข้ามากอดจากทางด้านหลัง วางคางบนไหล่ เห็นหญิงสาวนิ่งไม่อ้อนเหมือนทุกครั้ง ชักใจไม่ดี กอดให้แน่นขึ้นอีก ผมขอโทษ ผมหวงควีนก็เลยหึงหน้ามืดไปหน่อย พอเห็นหน้าผู้ชายคนนั้น ผมกลัวว่าควีนจะกลับไปหาเขา ความจริงก็โกรธอยู่บ้าง แต่พอเจอแบบนี้เธอโกรธไม่ลง ควีนยังต้องอยู่กับคุณอีก3 ปี สบายใจเถอะค่ะ เราไม่พูดกันเรื่องเวลาได้ไหม แค่ต้องนับถอยหลังหัวใจก็วูบไหวปลาบแปลบ ค่ะ คุยกันตอนอารมณ์เย็นลงอะไรก็ดีทั้งนั้น คำว่าค่ะของเธอยังน่ารักเหมือนทุกวัน เขาเองที่นิสัยไม่ดีโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ อุ๊ย คุณที ตัวถูกช้อนลอยขึ้นแนบอก ไม่ต้องอธิบายก็รู้ว่าชายหนุ่มคิดสิ่งใด เขาวางเธอลงนั่งอย่างนุ่มนวล ขยับเข้ากลางเตียงอย่างคุ้นเคย ถอดเสื้อให้ผมหน่อยสิ คร่อมตัวลงมาให้หน้าอกล่ำใกล้เธอที่สุด โตแล้วนะคะ ยังถอดเสื้อเองไม่ได้ แก่แล้วต่างหาก เลยต้องมีคนดูแล คุณที เขาหอมเธออีกแล้ว ต่อคราวทำคันยุกยิก มัวแต่หัวเราะ จะถอดให้หรือไม่ถอดครับ ยอมแล้วค่ะ นั่งให้ถนัด สองมือดึงชายเสื้อจากเอว ร่างกายกำยำที่ไม่ได้เห็นหลายวัน ไม่ได้กอดกันหลายคืน ปรากฏอยู่ตรงหน้า ถอดได้ครึ่งทาง ชายหนุ่มรีบจัดการดึงเสื้อยืดคอปกพ้นศีรษะ จูบลงที่ริมฝีปากแนบแน่น อยากกินแล้ว พลาออกเพียงนิด มือใหญ่ประคองแก้มแล้วบดจูบอีกครั้ง คราวนี้เนิ่นนานดูดดื่ม สองมือจัดการคนตัวบางได้อย่างคล่องแคล่ว สัมผัสก้อนเนื้ออิ่มได้แม่นราวจับวาง ระดมจูบให้ทั่ว ฟอนเฟ้นให้หนัก ใบหน้าซุกลงที่เนินเสน่หาอย่างไม่รังเกียจ ที่ตรงนี้เป็นของเขาคนเดียว เขาเท่านั้นที่จะได้จับได้ชิมรสชาติเธอ ผมอยากให้ควีนมีเด็กจังเลย ดันตัวเองจนสุดอีกครั้ง ได้ยินเสียงท้วงเบาๆ ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างที่พูดหรือหลุดปากเพราะอารมณ์พาไป เธอทำได้แค่ฟังและยิ้มให้กับชายผู้เป็นคนกำหนดทุกอย่าง อยากมีลูกกับผมไหม ทำอีกสิคะ ทำโทษที่เปลี่ยนเรื่อง อยากหรือไม่อยาก กดจูบหนักอีกครั้ง ถ้าคุณตกลงเราจะได้ไป ตรวจร่างกายกัน มีอะไรกันทุกคืนแต่เธอไม่ท้อง ปัญหาอาจอยู่ที่ตัวเขา จะ40แล้วให้ติดง่ายๆเหมือนสมัยหนุ่มได้ที่ไหน อันตราเพียงยิ้มรับแต่ไม่มีคำตอบ เขาไม่ได้ขอเธอแต่งงานแค่ไปตรวจสุขภาพไม่ใช่จดทะเบียนสมรส นอกจากที่ร้านอาหารก็ไม่เคยรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวเขา อย่าว่าแต่ให้เจอญาติพี่น้อง บ้านหลังอื่นที่ชายหนุ่มมียังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเหยียบ สำหรับเธอ การมีเด็กยังเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากจนไม่เคยนึกถึง